สวัสดีครับพี่น้องอาจารย์เก่งมาแล้วมาเอาแนวไปวานมาเอาแนวขี้ข้านไปจะนอนตื่นสวยคือเก่านี่แหละครับพี่น้องครับมื้อนี้พาพี่น้องมากินกาแฟดำพี่น้อง กาแฟดำนี่มีประโยชน์หลายอย่างหลายแนวครับพี่น้องบ่ว่าสิเป็นการช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการออกกำลังกายผู้ใดออกกำลังกายไปน้ำกินกาแฟดำไปน้ำนี่ดีครับพี่น้องครับที่สำคัญกาแฟดำนี่ดีต่อตับเด้อพี่น้องเด้อนะฮะผู้ใดกินเหล้าหลายๆนี่บ่ดีต่อสุขภาพให้กินกาแฟดำน้ำนะครับซอยบำรุงตับซอย ลดความเครียดผู้ใดเครียดผู้ใดถึงเมียดาดูกินกาแฟดำมันเครียดวุ้นซอยในเรื่องเล่าของการชะลอความเครียดพร้อมซอยในเรื่องเล่าของโรคเบาหวานแน่นอนครับเพราะกินกาแฟดำเพราะไปใส่น้ำตาลเนาะซอยในเรื่องเล่าของโรคเบาหวานนะครับพี่น้องครับซอยในเรื่องเล่าของน้ำหนักครับพี่น้องครับซอยลดน้ำหนักเลยพร้อมดีอีหลีผู้ใดที่อยากจะดูแลสุขภาพของเจ้าของนะครับผู้ใดอยากหุ่นดีวันต่อไปให้กินกาแฟดำด้วยพี่น้องเด้อนะครับนอกจากนั้นแล้วก็ยังต่อต้านอนุมูลอิสระชะลอความแก่นะครับพี่น้องครับชะลอความแก่ด้วยดีมากๆเลยกาแฟดำก็ยังดีต่อหัวใจและหลอดเลือดด้วยนะครับพี่น้องโอ้สรรพคุณนี่หลายอย่างหลายแนวบ่ว่าจะเป็นซอยในการลดความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งครับพี่น้องครับแล้วก็ยังเฮ็ดให้ฉลาดขึ้นพร้อมกาแฟดำเป็นให้ฉลาดเด้เอาแต่ว่าข่อยคือปึกแต่เหรอเวลา กาแฟดำซอยทำความสะอาดช่องท้องนะครับกาแฟดำป้องกันการเป็นโรคเกาต์โอ้ดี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 นะฮะกาแฟดำก็ยังซอยเพิ่มระดับฮอร์โมนนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ยังซอยลดความเสี่ยงในการเป็นอัลไซเมอร์ด้วยสุดยอดอีดีนะฮะนอกจากนั้นแล้วกาแฟดำก็ยังป้องกันการเป็นโรคหอบ กาแฟดำแหมก็ดีครับแท้แล้วก็ยังซอยลดความเสี่ยงโรคกระดูกพรุนพี่น้องนะแล้วก็ยังซอยลดอาการเมาค้างแล้วก็ปวดศีรษะ สายดื่มสายเมากินกาแฟดำนะครับซอยได้นะฮะพี่น้องครับสุดยอดอีหลีผู้ขาก็กินเป็นประจำเลยกาแฟดำนี่พี่ ดำคือผู้ขาเลยเบิ้งสิกินให้เบิ้งพี่น้อง อ้ายสดชื่น <laughs> เป็นกาแฟดำที่เย็นแล้วครับพี่น้องครับกินดีดีนะฮะซอยบำรุงร่างกาย นะครับตาสว่างเลยพี่น้องเลยนะฮะอืม อืมถ้าง่วง ให้กินกาแฟ ถ้าอยากมามีคนมาดูแล มาหาพี่นะจ๊ะวุ้นเลี้ยวสั้น อุ้ยมามามาพี่น้องนี่คือประโยชน์ของกาแฟดำนะครับนำมาฝากพี่ตอนน้องกันเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนำมาฝากพี่ตอนน้องกันขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย